เมื่อก่อนนะหนัง Pocket Book เนี่ยขายดีมากนะถ้าถ้าทำตอนนั้นนะยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย
ตอนนี้คนโซเชียลหมดแล้ว
แต่ตอนนี้ทำไปก็เจ๊งครับไม่มีคนอ่าน
หนังอย่างเดียว
ต้องอันนี้อย่างเดียวซีรีส์อย่างเดียว
เฮ้ย
ทำซีรีส์เลยเหรอ
ซีรีส์วายเอ้ย
ขายได้หมื่นกว่าบาท อ่ะเดี๋ยวลองดูมาแท้ไหมอ่ะ โอ้โห
ขนาดหนังเรื่องพระแท้คนเก๊ที่บอยโผล่มาแป๊บเดียวผมยังดีใจเลยครับ พี่ชมหรืออะไรวะ
หมื่นห้าเอาสนิมเต็มเลย
ชมเป็นยังไงวะ
ขนาดพี่บอยผมมาแป๊บเดียวผมยังดีใจเลย
ผมยังดีใจเลยครับ
เอ๊ะดีใจที่ผมโผล่มานิดเดียวอันนี้ไม่ได้
เดี๋ยวครับเขาขอสิบเจ็ดครับผม
หมื่นห้าเถอะสนิมมันกินเต็มเลย เนี่ยสนิมเต็มเลย อ่าหมื่นห้าตังค์ให้พี่เขาหน่อย เฮ้ยแต่ตรงนี้จอนี่จะให้เขากลับเลยเหรอ ทำในห้อง โอเคโอเคได้ เดี๋ยวทำให้ติดให้หมดเลยอะ เดี๋ยวให้เฮียเอ้ยมึงไปอัดฉีดเขาสามสองพันก่อน
อาชีพ
อัดฉีดไปก่อนสามพันบาทติดรูปให้สามพันไปเลย จะได้มีแรงเจาะ นะ ผมนี่ต้องเดินหยอดน้ำมันนะฮะด้วยตัวเองตลอดนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวเจาะไปหมดแรงไปนะฮะ
แต่เขาใช้คำว่าผมผมกรี๊ดดังมากตอนที่พี่บอยออกมา ผมกรี๊ดดังมาก
ผมกรีดดังมากก่อนบอยท่าพระจันทร์ออกมานะครับ
ใช้คำว่าผมเออ
ตอนนี้บอยท่าพระจันทร์เนี่ย ใช้งานแค่นี้ต้องอัดฉีดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหมดแรงนะครับเจาะขนาดเจาะรูปให้สามพันเลย จะได้มีแรงเจาะนะครับ นี่ไม่เล่นกันเลยอ่ะ
พี่ อ่ะเก็บแล้ว
ตอนนี้ช่างรื้อห้องแล้วยัง
ฮะ
ได้อัดฉีดไปรื้อห้องแล้วติดติดใหม่
แต่เห็นรื้อทั้งหมดแล้วแล้วทำใหม่เลยใช่ไหม ได้ไปสามพันอ่ะ
ไม่ได้เบิก
ตั้มนายมาตั้ม
มีรูปอันเดียวน่าจะเก่าไปไหนแล้ว แต่มันก็ ตอนนี้ไปมานี่คนเยอะอีกแล้ว <laughs> ตอนแรกเหมือนจะ
ก็จานไรไง
อ่าพี่หลังแม่กองบอกว่าทำซีรีส์เลยครับอยากดูตอนไปลาวสนุกมากครับสลังเฮโย หลังแม่กองเขาบอก
หลังเอ้ย หลังเร็วนะครับหลังเร็วแม่กอง มายังไม่มีราคามีทอง อันนี้ไว้นี่ติดไว้นี่ ติดตรงนี้เลย
ข้างๆคุณ
มันติด
ติดนี่เลยนี่ติดนี่
ลองได้เหรอลองลองวางข้ามดูได้ครับ
ลองนี่ ได้เข้าได้
ติดทีวีบ้าง แต่ทีวีมันเบี้ยวอ่ะ
มันจะแน่นไหมวะตรงเนี้ย
จะไม่สวย
ไม่เป็นไรทีวีไม่ได้เปิดดูอยู่แล้ว ทีวีเปิดตอนไหน
ทีทีวีหน้า
เอียงอย่างเงี้ยนะ
ไม่ได้
ไม่เป็นไรนิดหน่อยมันขยับได้ไหมหรือไม่ได้แล้ว
แต่ทีวีหน้าไว้ข้างบน
อ่าขยับได้แล้ว ไม่เป็นไรหรอก ทีวีไว้ข้างบนเหรอ ไม่ไม่ไม่สายมันยัวเยี้ยดิ
แต่ไว้ข้างบน สายมันจะไปอย่างนี้ ไม่ใช่ต้องวัดตรงนี้ก่อนว่าว่างนี้มันจะเลยขอบนี้ก่อน
ไม่เป็นไรหรอกหนึ่งไม่ต้องช่างมันเถอะไม่ได้เปิดหรอกทีวีอ่ะ
แต่ถ้าติดข้างบนมันก็ไม่ลง ไว้ข้างบนมันสวยสวยกว่านะ
มันต้องติดตรงกลางนี่แหละมั้งถ้าอย่างนั้นอ่ะ
แล้วมันไม่สวยไงบอย
เอาริมๆเนี่ย
ได้ได้มัน
เอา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 
ถ้าติดข้างบนมันจะสวยกว่า
อ่ะติดข้างบนอ่ะติดข้างบนแล้วก็รูป
แล้วสายมันจะอยู่ที่ฝั่งนู้นแล้วแล้วสายก็อยู่ตรงนู้นพอดีเลย
อ่ะ โอเคอ่ะ อ่ะเอาเอาเอาตามตามนั้นตามนั้นเอาตามนั้น ตามนั้น โอ้โห
เอาเนี้ยติดอันนี้พอดีเลย
อันนี้อยู่ใต้รูปคุณย่าบุญเรือนนะครับ อ่า รูปสองรูปอ่ะโอเคโอ้โห ตอนนี้นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับเอ๊ะพวกเฮียผมเคยเห็นเฮียที่ไหนเนี่ย
เอาพระที่บ้านปากน้ำ
ผมไปที่บ้านเฮียเหรอ
ที่ลืมกระเป๋าตังค์ไว้อ่ะ
รู้แล้ว สมุทรปราการไงที่เราไปยกพระองค์
อ๋อ
แล้วลืมกระเป๋ากระเป๋าตังค์ไว้
โอ้แล้วก็ไม่บอกจะได้แซง
โอ้โห
ไม่เป็นไร
คิว
ไปดูพระบ้านเฮียเขา แล้วก็ลืมกระเป๋าตังไว้ กระเป๋าพระผมอะ
ทั้งหมด
ทั้งหมดมีเงินอยู่ประมาณสองพัน ไอ้เฮียนี่รู้
ไม่มีตังค์กินก๋วยเตี๋ยว
ที่นึกได้เพราะว่าเฮีย จ่ายตังค่าก๋วยเตี๋ยวอ้าว ตังไปไหนวะ ไม่มีอะไรเล่นเลยอ่ะ
อันนี้พระของบ้านแฟน
ไม่เล่นเลยอ่ะ
แม่แฟนเขาลื้อมาก็เลย
โอ้โห โอ้โห ดูพระองค์นี้สิ
อยู่เชียงรายมั้ง อยู่เชียงราย
อยู่ในวัดแล้วมั้งองค์ดาวนี้น่าอยู่ในวัดแล้วพระองค์เนี้ย
เขาถ่ายไว้อยู่ไม่ไม่อยู่นอกวัดอยู่ผมเปิด Google ดู
ยังอยู่นอกวัดอยู่เหรอพระองค์นี้เหรอ
อ่าผมเปิด Google ดู
อุ้ยที่เนี่ยพี่เขาบอกว่าองค์นี้ยังอยู่นอกวัดอยู่นะเนี่ย เหมือนจะต้องอยู่ในวัดแล้วมั้ง
ผมเปิด ผมเปิด Google ดูนะ
องค์นี้อยู่ในวัดอยู่เหรอ
ยังเห็นอยู่นอกวัดอยู่
อยู่นอกวัดด้วย
วัดที่เชียงรายวัดอะไร
วัดเชียงรายโอ้โหที่ใครเคยเห็นพระองค์นี้มั่งอยู่ที่จังหวัดเชียงรายเฮียเขาบอกมา โอ้นี่รูปนี้ถ่ายมานี่ไม่ต่ำกว่าหกสิบปีนะเนี่ย
ได้
ถ้าองค์นี้อยู่นอกวัดอยู่นี่ ใจร้ายกับท่านเกินไหมวะเนี่ยอยู่นอกวัดเนี่ย
เพราะผมดูใน Google ก็ยังภาพถ่ายเดี๋ยวเขาไปดู
โอ้โหนี่นี่โบราณมากดูเขาจุดเทียนอยู่เล่มหนึ่ง โคตรโบราณเลยรูปนี้ แต่ของเฮียวันนี้น่าจะไม่ได้ตังค์นะ
ไม่เป็นไรครับ
แล้วผมก็แปลกใจองค์นี้ก็บอกว่า ผมไปเช็คดูก็ดูว่าเป็นหลวงพ่อกลวยเหมือนกันแต่ยันเป็นห้าพระเจ้าห้าพระองค์ข้างหลังเป็นนกคุ้ม
ไม่เอาเลยอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
นี่พระศิวะ
แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นไม้แก่น
นี่เป็น
แก่นไม้แก่นแล้วนี่หลวงพ่อโต
โอ้ แล้วที่บ้านหมดยังอ่ะพระหมดยัง
ของบ้านแฟนหมดแล้วแต่บ้านผมมายังเหลืออยู่ยังตกลงกันไม่ได้
ตกลงกันไม่ได้โอเคงั้นไม่เป็นไรค่อยว่ากันอันนี้ยังปล่อยไม่ได้อ่ะ
ครับไม่เป็นไร
เนาะขอบคุณมากเฮียโอ้โหจำได้แล้วลืมกระเป๋าพระไว้กระเป๋าตังไว้อะ เฮ้ยโอ้โหต้องมีอะไรแน่เลย พี่บี มายังไง เดี๋ยวนะครับผมดูพระก่อนนะครับ ดูหน่อยดูพี่แหลมดูหน่อย จากจะขายแสนห้าก็กลายเป็นแปดแสนห้านะคนเนี้ย <laughs> โอ้โห เดี๋ยว
เขามาเม้นอัพ
เอออาร์มปะ
ถามเขาเม้นอัพไม่เขาเม้นอัพพี่ถามว่า อยู่หรือเปล่า หมัดหมัดที่หลังแม่กองหนักไหมครับ
เออหมัดหลังแม่กองหนักไหมครับ
ตบเอา
มันนั่นหมัดนุ่นนั่นหมัดนุ่น
ตบเอา
หลังไม่กองหมัดนุ่นนะฮะ ตอนนี้คนเหลือเท่าไหร่เจ
สามพัน
ขึ้นมาจะสี่พันสี่พันเลยเฮีย
สี่พันเลย
ไม่จะอย่างนั้น
ขึ้นสี่พันแล้ว
ถ้าน้อยเราจะไปละคนดูน้อยเราจะไปละ
เพราะหน้าจอยังไม่ถึงล้านเลยตอนนี้
โอ้โหนี่ตอนนี้คนเต็มร้านแล้ว <laughs> นี่ขนาดขยายร้านนะที่นั่งยังไม่พอเลย
ใช่
นี่เราขยายร้านนี่ที่นั่งไม่พอเลยครับ ว่าโต๊ะตัวนี้มันกินพื้นที่เยอะไป
ถ้าสมมติเนี่ยถ้าสมมติแนวแนวเดิมเฮียนะ แล้วก็อันเนี้ยไว้มันอยู่ตรงนี้ได้พื้นที่ใช่ไหมแล้วตรงเนี้ย โต๊ะโต๊ะโต๊ะใหญ่ๆเฮียน่าจะแบบเต็มพื้นที่ได้
โต๊ะตัวไหนย้ายไปวงกลมนี่เหรอ
ตอนแรกวงกลมอยู่ข้างโต๊ะนี่เฮียใช่ไหม
วงกลมมันต้องอยู่ตรงนู้นเนี่ย
ใช่
มันต้องเข้ามาแล้วเจอวงกลมอ่ะนี่คือสิ่งที่ต้องการแต่ตอนนี้มันแบบ มัน หรือไม่ตรงนี้ก็เหยียบตรงนู้นแล้ววงกลมย้ายอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ปรับฮวงจุ้ยกันเองครับมั่วไปหมดฮะ ไม่ได้เลย
เว็บ
ไปประมาณนี้ ตอนนี้สมาชิกอยู่ประมาณสิบคนนะครับที่นั่งยังไม่พออีกแล้ว โอ้ยปวดคอจังเลย ไม่น่าจะเล่นเลยชุดนี้ โอ้โห นะ กระเป๋าร้อน ไม่ได้เลย นี่ยังไม่เอาเลย เฮ้ยไปไงเหมยนี่เห็นเห็นผู้ชายในเครื่องแบบไม่ได้เลยนะ
เสียงเสียงนี่เลย
เสียงเปลี่ยนเลยนะเห็นผู้ชายในเครื่องแบบเสียงเปลี่ยนเลยนะ
เสียงเสียงสี่ เบียร์รับเข้ารับชม
<laughs> ไม่ได้เลยอันนี้ของใครคืนก่อน อ๋อนี่ไม่ได้ อันนี้เท่าไหร่นะถึงห้าพันยัง
สามพันแปด
โอ้โหเดี๋ยวไปละสามพันแปดจะไปละ โอ้คนนี้มีแท้เหรียญหนึ่งวะ
เจ้าที่กันสัตตี
เหลือเชื่อคนนี้นะครับ พระเก๊หมดเลยมีแท้หลงอยู่เหรียญเดียว <laughs> อันนี้เท่าไหร่ครับ มีหลงเหรียญเดียวนะครับแท้หลงเอามาสักสองร้อยองค์นะแท้หลงเหรียญเดียวแต่ขายได้ประมาณสี่ห้าพัน ไม่เอาเลย นายดูโสโอ้โหกระป๋องเล็กเหรอ
ใช่ เจ็ด เจ็ดร้อยกว่า
ทั้งสองอันเลยปะ
ใช่ใช่เจ็ดร้อย เจ็ดหนึ่งสอง เท่ากัน
ของใครอ่ะ
ของเฮียที่ปิดมา
ขายได้กระป๋องหลักพันเองไม่กี่พันปีพศอะไรดีที่พศอะไร หลักพันกระป๋องหนึ่งไม่กี่พัน ขายได้ไม่เอา ขายได้กี่พันไม่กี่พันเองครับ
เจ็ดพันได้ไหม
สี่พัน
สี่พัน พอห้าพันได้ปะ ให้ปอดูดีกว่า
อันนี้เจ้าเดียวกันใช่ไหมหรือของ อันนี้ของใคร
อันนี้ของพี่ผู้หญิง
อ๋อโอเคคนละเจ้านะ
คนละเจ้า อันนี้เขาองค์เดียว
ซื้อโชว์ตั้มสักทีวะ แต่ไม่มีคนจะเล่นละรุ่นเนี้ย สี่พันห้าแล้วกัน
เวลาครับสี่พันห้าเลย
โก้โก้สี่พันห้าสี่พันห้า
โจ้สี่พันห้า
จะซื้อโชว์ตั้มซะหน่อยตั้มบอกอ๋อได้เลยสามพันได้ไหม
บอยฮะไอ้สวนที่ห่างนะเขาจะเอาสองสามหมื่น
บอกจะลงไลฟ์หน่อยขึ้นมาสี่พันห้าสี่พันหก
ไม่เพราะว่าถ้าเกิดคนดูน้อยเราเสียเวลาไงเราไปแล้วไม่ขี้เกียจไลฟ์ ไปที่อันนี้ไม่เอาอันนี้ยังไม่เล่นกันครับ พี่แหลมพี่แหลมนี่น้องผมเบาหน่อยเบาหน่อย เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่แล้ว
อ๋อดูหมดแล้ว
อ๋อโอเค
อันนี้คืออะไรเนี่ย